เราจะจำแนกสิ่งมีชีวิตออกมาจากสิ่งไม่มีชีวิตได้ยังไงเนาะเกณฑ์เหล่านั้นเนี่ยครูสรุปไว้เป็นวงแหวนไปเป็นวงล้ออันนี้แหละมีอยู่ประมาณแล้วแต่ตำราเนาะบางตำราก็แบ่งเป็นเจ็ดบางตำราก็แบ่งเป็นแปดหรือเก้าอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ครูแบ่งมาเป็นแปดอย่างนะคะคราวนี้ไปดูรายละเอียดกันดีกว่าว่าแปดอย่างที่เป็นคุณสมบัติของสิ่งมีชีวิตเนี่ย มันมีอะไรบ้างเนาะถ้าเข้าเกณฑ์ในข้อใดข้อหนึ่งก็จะถือว่าสิ่งเหล่านั้นเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตได้เลยเกณฑ์แรกเริ่มจากเซลล์ สิ่งมีชีวิตเกือบจะทุกชนิดอะค่ะมีเซลล์เป็นองค์ประกอบหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าเซลล์เนี่ย เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิต เช่นร่างกายของเราเนี่ยค่ะถ้าแบบมองไปในเซลล์ในแขนเนาะแขนเราก็เป็นอวัยวะหนึ่งเนาะถ้ามองลงไปก็จะประกอบไปด้วยเนื้อเยื่อที่เป็นผิวหนังในผิวหนังเนี่ยก็จะมีเซลล์ที่เป็นเซลล์ผิวหนังอยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นองค์ประกอบย่อยๆของสิ่งมีชีวิตนั่นเองสองนิยามเนี้ยอาจจะไม่ถูกต้องสักทีเดียวถ้าจะพูดให้ถูกจริงๆเนี่ย เซลล์เนี่ยควรจะหมายความว่า เป็นหน่วยที่เล็กที่สุด ที่มีความเป็นชีวิตอยู่เซลล์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดของสิ่งมีชีวิตอ่ะไปดูข้างๆคือรูปเซลล์ข้างๆคือรูปเซลล์แล้วถ้าเราบอกมันว่าถ้าเราบอกว่า เซลล์เป็นสิ่งที่เล็กที่สุดแล้วอะแล้วอันที่อยู่ในเซลล์คืออะไรล่ะมันมีที่เล็กกว่าเซลล์อีกนี่ใช่ไหม แปลว่าเซลล์ก็อาจจะยังไม่ใช่หน่วยที่เล็กที่สุดก็ได้ เนาะเพราะฉะนั้นนิยามนี้อาจจะไม่ได้ถูกต้องสักทีเดียวนะคะถ้าจะให้ถูกกว่านี้อาจจะใช้คำว่าเซลล์เป็นหน่วยที่เล็กที่สุดที่ สามารถดำรงชีวิตได้ก็ได้ค่ะ ถ้าเล็กไปกว่าเซลล์เนี่ยมันก็ไม่สามารถดำรงชีวิตได้แล้วอะอยู่ด้วยตัวเองไม่ได้ประมาณนี้ค่ะต้องไป อยู่กับสิ่งมีชีวิตอื่นเป็นต้นคราวนี้ รูปนี้ค่ะเด็กๆเอ่อซูมเข้าไปดูนิดนึงเนาะถ้าไปดูในรูปนี้ค่ะมันจะมีเซลล์อยู่สองแบบเด็กๆพอดูออกไหมว่าเซลล์สองแบบเนี้ยเหมือนหรือแตกต่างกันยังไงอันนึงมีแค่เป็นโครงสร้างเล็กๆนิดเดียวอีกอันนึงคือแบบขนาดใหญ่มากเลยแล้วก็มีองค์ประกอบข้างในซับซ้อนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยคราวนี้หนูพอเห็นความเหมือนไหมคะเราเห็นชัดนะว่ามันต่างแต่พอเห็นความเหมือนไหมว่าสองเซลล์เนี่ยค่ะมีอะไรเหมือนกันเซลล์ที่เป็นตัวเล็กๆค่ะมันจะมี membrane เหมือนกันอันใหญ่ก็มี membrane แปลว่า membrane เนี่ยเป็นองค์ประกอบสำคัญเลยถูกไหมของเซลล์ไม่ว่าเซลล์จะหน้าตาเป็นยังไงหรือแตกต่างกันแค่ไหนมันก็จะมีองค์ประกอบหนึ่งที่สำคัญนั่นก็คือ membrane เพราะฉะนั้นเวลาเราจะตัดสินอะไรว่าเป็นเซลล์หรือไม่เป็นเซลล์ตัดสินที่ cell membrane ได้เลยเนาะ และอีกอย่างหนึ่งที่มันมีหนูเห็นก้อนสีม่วงๆนี่ไหมเอ่ยในเซลล์เล็กๆนี่ก็มีก้อนสีม่วงเนาะในเซลล์ใหญ่ๆก็มีก้อนสีม่วงๆเหมือนกันค่ะเห็นไหมเอ่ย อืมแปลว่าก้อนสีม่วงๆเนี่ยก็มีในทุกเซลล์เหมือนกัน เนาะอีกองค์ประกอบหนึ่งที่เซลล์ต้องมีเหมือนกันก็คือ ดี เอ็น เอ ค่ะแต่หนูเห็นความแตกต่างของ ดี เอ็น เอ ในสองรูปนี้ไหม รูปแรกเนี่ยเขาเขียนว่า ดี เอ็น เอ no nucleus อันที่สองเขาจะเขียนว่า ดี เอ็น เอ throughout nucleus แปลว่าในรูปแรกอะค่ะ เซลล์ชิ้นชิ้นเล็กๆ เซลล์เนี้ยค่ะ เป็นเซลล์ที่ไม่มีนิวเคลียส ส่วนอีกเซลล์นึงเนี่ย เป็นเซลล์ที่มีนิวเคลียสพัฒนาขึ้นมาแล้ว ความแตกต่างอีกอย่างหนึ่งก็คือการมีนิวเคลียสหรือไม่มีนิวเคลียส เพราะฉะนั้นเราสามารถแบ่งเซลล์ออกได้เป็นสองแบบค่ะ ตามองค์ประกอบที่เซลล์มี เซลล์หมายเลขหนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นเซลล์ที่ยังไม่มีนิวเคลียสเนาะ ดี เอ็น เอ no nucleus นะคะ เซลล์ชนิดนี้เนี่ยถูกเรียกว่า prokaryotic cell หรือว่า prokaryote ก็ได้ค่ะ pro เนี่ยค่ะ แปลว่าก่อน ส่วนคำว่า karyote เนี่ยค่ะ มันเป็นมันมีรากศัพท์เนาะ มันแปลว่า nucleus ก่อนจะมีนิวเคลียสก็แปลว่าเซลล์เนี้ยค่ะ จะเป็นเซลล์ที่ยังไม่มีนิวเคลียส เซลล์นี้ไม่มีนิวเคลียสแล้วมีอะไรได้บ้าง ก็จะภายในเซลล์พอซูมเข้าไปดูก็จะยังไม่ค่อยมีองค์ประกอบอะไรมาก มีแค่ก้อนของ ดี เอ็น เอ เท่านั้นเนาะ แล้วก็มีเยื่อหุ้ม เพราะฉะนั้นองค์ประกอบมันจะง่ายมาก ไม่ซับซ้อน องค์ประกอบเซลล์ที่ซับซ้อนน้อยที่สุดก็คือเซลล์โปรคาริโอตเนี่ยแหละค่ะ มีแค่องค์ประกอบสององค์ประกอบก็คือ membrane กับ ดี เอ็น เอ ที่อยู่ข้างใน